ปกติแล้วเราจะเห็นแต่ในหนังเรารู้สึกว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งเราจะต้องมาดูของจริงให้ได้แล้ววันนี้เราก็ได้มาดูของจริงแล้ว
สะพานอะไร
สะพานพระรามแปด นี่คือสะพานบรุกลินนะฮะ ทุกคนฮะหิมะตกครับผมหิมะตกฮะ หิมะตกใส่หนูอะ ตอนนี้เรากำลังขับรถ ข้าม สะพานบรุกลินนะฮะ อันนี้เป็นบรุกลินบริดจ์ ทำไมเขาถึงเรียกดัมโบอ่ะ
ดัมโบ้คือจุดถ่ายรูป
อ๋อดัมโบเป็นจุดถ่ายรูป
ไม่ใช่ไม่ตั้งใจ
<laughs> อ๋อ เดี๋ยวเราจะไป
สะพานนี้สวย
ศูนย์จุดสองห้าไมล์ใช้ทางออกหนึ่งเข้าสู่แบตเตอรี่พาร์ค
เทพีเสรีภาพก่อนนะฮะ
สเตเทนไอแลนด์เฟอร์รี่
ต้องไปหาที่จอดรถกันก่อนเพราะว่าที่จอดรถนั้นหายากเหลือเกิน บอกแล้วว่าหาที่จอดรถยากมากกว่าจะ
ถ้าเสียตังค์ก็ไม่อยาก
กว่าจะหาที่จอดรถได้การจ่ายเงินค่าจอดรถจะจบปัญหาทุกอย่างนู่น exit เป็นไรหรือ และเดี๋ยวนะเราอ่ะ จะจำที่จอดรถได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จำได้ไหม ที่นี่จอดรถครึ่งชั่วโมง สิบสองเหรียญ เดี๋ยวมาดูว่า <laughs> เราจะจ่ายค่าที่จอดรถวันนี้เท่าไหร่แนวหนาวแหละ อากาศข้างนอกช่างแตกต่างจากในตึกเหลือเกิน เย็น เยือกเอ้ย นี่เดี๋ยวเราพาเข้ามาในอาคารก่อน อันนี้ก็จะเป็นคานสำหรับที่จะขึ้นเรือไปทางด้านนู้นนะฮะ เป็นวิวของสะพานบรุกลินคือถ้าจะนั่งเรือไปฝั่งนู้นอะเทพีเสรีภาพเนี่ยเขาจะอยู่ เป็นเป็นเป็นเกาะของเขา เป็นพื้นที่ของเขาถ้าจะไปดูใกล้ๆเราก็นั่งเรือ ข้ามไปดูได้ แต่ถ้าเราจะเอาวิวถ่ายรูปจากไกลๆแล้วเห็นเทพีเสรีภาพเนี่ยอย่างเนี้ย เดี๋ยวกำลังจะพาไปดู เราก็ถ่ายจากตรงนี้ หรือเรา จะนั่งเรือไปก็ได้แต่เราคิดว่าน่าจะไม่นั่งนะก็จะเห็นวิวเทพีเสรีภาพจากตรงนี้ เนี่ยนะฮะ ใช่ เราก็จะมาดูแค่นี้แหละจริงๆแล้วเดี๋ยวเราก็กลับละ เนี่ยเราเสียค่าที่จอดรถเพื่อเรามาดูแค่นี้จริงๆถ้านั่งเรือก็นี่ฮะเรือ กำลังออกอ่ะฮะ
ใกล้ๆเหมือนกันที่ฝั่งโน้นที่ขับรถไปชั่วโมงหนึ่งตอนแรกอ่ะ
อืม
มันก็จะใกล้กว่า
อืม
แล้วทำไมไม่ไปทางโน้นอ่ะ ฮะ เอา ก็จะได้หลายๆมุมไง
อ๋อ
ก็คิดว่าไปนะตอนแรกคือไม่รู้ว่ามันต่างกันไหมก็เออมาดูมุมนี้ก่อนถ้ามันต่างไปตรงนั้นอันนี้มันมันไกลกว่าแต่อันนี้คือมันก็
อืม ก็ ใช่ก็ไกลเนี่ย เห็น องค์เทพีเสรีภาพนิดเดียวก็จิตริดมาก
ใช่ไหมแอล ไกลไปไหม
แอบบอกไม่สนใจแล้วหนาว
ดูดูนี่นี่นี่ชิดูดูดูสายตาดูสายตาค่ะ
อืม ตอนนี้มีเด็กสตัน แข็งไปแล้วตอนเนี้ยท่อนล่างตอนนี้แข็งไปแล้ว วิวสะพานบรุกลิน อยู่ทางนู้น ก็สวย วิวเทพีเสรีภาพทางนู้นก็สวยเห็นไหม ทุกคนฮะหิมะตกครับผมหิมะตกฮะ หิมะตกครับ มาเปิดเลยลูกเปิดเลยรับหิมะลูก
ตกใส่แอลแล้วแอล
<laughs> หิมะตกใส่หนูอ่ะ
มาครั้งแรกของน้องแอล
เอ้ยหิมะตกครับผม วันนี้หิมะตกฮะ
มันไม่เป็นเหมือนญี่ปุ่นเนาะ
เห็นไหม เห็นป่ะ ตกมานิดๆปล่อยๆวันนี้น้องแอลได้เห็นหิมะด้วยแต่หิมะตกอ่ะมันจะดีนะ ถ้าหิมะตกมันจะหนาวไม่ไม่ไม่แบบมันไม่เย็นเยือกอ่ะ มันก็จะหนาวในระดับหนึ่ง โอ้ยหิมะโอ้ยตกมาเยอะเลยนะเนี่ย วันนี้นิวยอร์กหิมะตกนะฮะ
ในกระเป๋าเธออะ
อันนี้เดี๋ยวเราพามาดูวิว เทพีเสรีภาพตัวนี้จะเป็นอ่า Battery Park ใช่ Battery Park ก็คือเป็น เป็นที่จอดรถที่ชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็มานั่งดูวิวเทพีเสรีภาพมันก็สวยนะวิวตรงนี้ก็ไม่แย่นะครับ แต่ไกล อันนั้นก็จะเป็นเรือ ล่องเรือไม่รู้ล่องเรือไปไหน เฮ้ยสองเหรียญไปดิ ก็คือสองเหรียญเนี่ยแค่ก้าวเท้าขึ้นลงไปบนดาดฟ้าแล้วก็ลง อ๋อเป็นของรัฐบาลนะนะ อ๋อหยุดไม่ได้เหรอครับ เมื่อกี้หิมะตกก็เลยต้องปิดผ้าคลุม เห็นไหมฮะไกลๆนั่นคือเทพีเสรีภาพ สัญลักษณ์ ของ อเมริกาสัญลักษณ์ของนิวยอร์กถ้ามาก็ต้องมาดูมาเห็นกับตาปกติแล้วเราจะเห็นแต่ในหนังเรารู้สึกว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งเราจะต้องมาดูของจริงให้ได้แล้ววันนี้เราก็ได้มาดูของจริงแล้ว เทพีเสรีภาพ เดี๋ยวลองถ่ายรูปกันดีกว่าว่าจะสวยไหมมุมนี้ วิวนี้แทบไม่เห็นอะไรเลย นั่งเรือที่ไหน
เดินเดินแค่หกนาทีเองเดินย้อนเหรอ
อ๋อ ไปนั่งเรือมันใช้เวลากี่นาทีอะ
เออคือมันเป็นแค่เรือข้ามฟากน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้
อ่าฮะ ก็คือเหมือนเรานั่งเรือข้ามฟากไปอีกฝั่งนึง แล้วก็นั่งกลับ
อืม ใช่
วิวตรงนี้ไม่ไม่เห็นอะไรเลยอะขนาดซูมแบบ อาจจะเป็นที่เลนส์เรา ซูมระยะเจ็ดสิบแล้วนะ
ไม่น่าใช่ละ
นี่คือ ขนาดถ่ายคนอย่างเมื่อกี้เห็นว่าถ่ายคนอะ คือ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะ <laughs> แต่มองด้วยสายตาสวย ก็มาดู มาเดินดูเดินเล่นได้ มองด้วยสายตาสวยอยู่ แต่ถ่ายออกมาอาจจะ ไม่ใช่วิวที่ต้องการเท่าไหร่ หิมะตกอีกแล้วนะครับแท้แดมนี่คือ ค่าที่จอดรถเห็นไหม เห็นไหม ชัดไหม ชัดไหม ไม่ชัด บอกแล้วว่า ในนิวยอร์กค่าที่จอดแพง จะไม่เอารถออกมาอีก ห้าสิบเหรียญ อาหารมื้อหนึ่งสำหรับเราสี่คน เนี่ยได้อาหารไทยเลยอะ เป็นอุโมงค์ที่ผ่านน้ำมานะฮะ เห็นใน จี พี เอส ป่ะ
ก็ว่าแล้วเห็นทางเคลียร์นะนี่
เป็นอุโมงค์ที่ยาวมาก ยังไม่เคยเจออุโมงค์อะไรยาวขนาดนี้มาก่อน ยังไม่สุดเลยอ่ะ กี่นาทีแล้วอ่ะ นี่เรา record มาหนึ่งนาทีกว่าแล้วนะ มันคือเจอร์ซีย์ มันคือนิวเจอร์ซีย์ Welcome to Jersey City มันคือ New Jersey you know New Jersey ที่เราลงทุนขับรถออกมาจากนิวยอร์กนะฮะ มานิวเจอร์ซีย์ ตรงนี้เป็นเมืองนิวพอร์ตนะครับ เป็นเมือง
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่เจอร์ซีย์อเวนิว
ต้นแบบ ตั้งแต่ยุค แปดสิบ จะถึงละ บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเลยนะ เรายังเรายังไม่จบกับเทพีเสรีภาพใช่
เทพีใช่ไหม
เราจะหามุมถ่ายรูปต่อ เราลงทุนขับมานิวเจอร์ซีย์ ลอดอุโมงค์มา
เห็นบรรยากาศแบบนี้ใกล้นิวยอร์ก
ใช่
เออ
บรรยากาศแบบนี้แหละ เราขับมาไม่ใกล้นะ เราขับมาไกลนะ
ไม่นานนะครึ่งชั่วโมงเอง จากเมื่อกี้จากสเตทเอา
ก็เมื่อกี้เนี้ยเราอยู่ริมฝั่งแล้ว
จากแมนฮัตตัน เออก็จากตรงจากแมน่ฮัตตันอะจากแมนฮัตตันหมายถึงว่าตั้งแต่แมนฮัตตันมันก็ยังในเมืองใช่ไหม
ใช อืม คือชิน
อืม
เกาะเกาะหนึ่งของแมนฮัตตันน่ะ แต่เมื่อกี้เราอยู่ริมแล้วไง เราอยู่ริมของแมนฮัตตันไง
เข้าใจเข้าใจว่าอยู่ริมแต่หมายถึงว่าระยะเวลาที่ขับมามันก็ไม่ได้ไกลนะ
อืม
เออไม่ได้เป็นแบบสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงแบบข้ามรัฐเหมือนอื่นๆแบบนี้ไง
มันมีอุโมงค์ไง มีอุโมงค์ support
เมื่อก่อนเขาคงข้ามเรือเนาะมีเรืออย่างเดียวเพราะมันเหมือนแมนฮัตตันเป็นเกาะมาจากบรุกลินก็ต้อง
ตรงนี้ก็เป็นเหมือนจุดหนึ่งที่คนจะมาถ่ายรูปกันกับเทพีเสรีภาพ ตอนนี้เราอยู่ในเจอร์ซีย์ซิตี้ของนิวเจอร์ซีย์ เราอะขับรถลอดอุโมงค์เข้ามาเห็นใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย เราอะขับรถมาไกลมาก ถ้า จี พี เอส ที่ตั้งจากจากบ้านที่เราอยู่ที่บรุกลินมาเนี่ยมันชั่วโมงกว่า เห็นไหมตรงเนี้ยจะเห็นเทพีเสรีภาพเต็มเต็มคือการถ่ายรูปกับเทพีเสรีภาพเนี่ยคือเราจะต้องมาหามุมอย่างเงี้ยถ่าย เพราะว่าถ้าเราไปที่อ่าตัวของเทพีเสรีภาพเลยเนี่ย เราจะไม่มีไม่เห็นอะไรเลย คือต้องถ่ายแบบวายมากอะเห็นมุมนี้ไหมฮะ แต่อันเนี้ยจะเป็นมุมที่เห็นด้านหลัง จะไม่ได้เห็นด้านหน้า ถ้าด้านหน้าเนี่ยเราอาจจะต้องไปอีก <laughs> ไปอีกฟากหนึ่ง
ต้องนั่งเรือเลย
<laughs>
นั่นไงเห็นไหมเขา
เออ
เขาเรือจอดตรงนั้นนะ
ใช่
ไปใกล้เลยนะ
องค์เทพีเสรีภาพเขาจะอยู่บนเกาะเล็กๆของเขา ก็มีเรือ มีเรือเฟอร์รี่ เข้าไปที่เกาะแล้วก็ไปดูได้ อันนั้นก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะ เฮลิคอปเตอร์ที่นั่งดูเทพีเสรีภาพเนี่ย ที่เสียกันคนละจะประมาณ เจ็ดแปดพันอ่ะ เนี่ยถ้าอยากดูแบบมุมสูงก็ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน ไอ้ที่อยู่ตรงกลางน้ำนั่นคืออะไรอ่ะ
ทำไม
ตอนนี้อยู่ตรงดัมโบ้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหามุมถ่ายรูป กับสะพานบรุกลินกัน เนี่ยสะพานบรุกลินอยู่ตรงนี้นะ เห็นปะนั่นคือสะพานบรุกลิน ตุ๊ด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 นั่นคือสะพานบรุกลิน เดี๋ยวเราจะต้องไปหามุมสวยๆ แต่เราดู reference มาแล้วแหละว่าควรจะต้องไปตรงไหนบ้าง เรากำลังเดินหาทางขึ้นกันอยู่นะฮะ ไม่รู้ขึ้นทางไหนอะนี่เขาขึ้นกันทางไหนเหรอ เขาปีนตรงไหนขึ้นหรือเปล่า ขึ้นทางนี้หรือเปล่า น่าจะใช่อะณตอนนี้เราก็ยังไม่เจอทางขึ้นนะ เนี่ยเราอยู่ใต้สะพานแล้วเนี่ยเห็นไหม เราอยู่ใต้สะพานแล้ว แต่ทางขึ้นอยู่ไหน เราเห็นวิวลางๆแล้วนะฮะ แต่เราก็ยังไม่เจอทางขึ้นอยู่ดี เขาขึ้นทางไหนกันนะ ฮะ ได้เดินขึ้นมาแล้วนะฮะ ได้แล้ว ก็หาทางเดินจนเจอ นี่ครับ Welcome to Brooklyn นะฮะ นี่คือสะพานบรุกลินนะฮะ ตรงข้ามตรงนู้นฝั่งขวามือก็จะเป็นสะพานแมนฮัตตัน นี่ ข้างบนก็จะเป็น ทางเดินไม้ แบบนี้ เดี๋ยวเรามา เก็บมุมข้างหน้าก่อนดีกว่า พามาอีกมุมหนึ่งนะฮะตรงนี้ มุมนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่จะได้เห็นสะพาน อันนี้เป็นสะพานแมนฮัตตัน
ที่เขาถ่ายรูปกันอ่ะดูจริงซูก็ได้ สะพานอะไร
สะพานพระรามแปด อันนี้เราพามาถ่ายมุมของสะพานแมนฮัตตันนะครับ เมื่อกี้นี้เราถ่ายสะพานบรุกลินใช่ไหม อันนี้คือสะพานแมนฮัตตัน แมนฮัตตันต้องออกเสียงให้ถูกด้วย โอ้โห วันนี้วิวจะสวยไหม